สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่เป็น เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ของโบ้รถเก๋งมือสองนะครับ วันนี้ผมโบ้นะครับ โบ้รถเก๋งมือสองนะครับพร้อมกับ นิสสันซันนี่ซูเปอร์ซันนี่นีโอนะครับปี สองพันสาม ตัวท็อปนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ กับ วันนี้วันที่ สิบสี่ นะครับเวลา สิบโมงหน่อยๆนะครับผมมาทำการถ่ายรีวิวคลิปตัวนี้เลยนะครับเป็นตัวท็อปนะครับผม เป็น รุ่นที่ได้รับการโทรมาสอบถามเยอะมากนะครับสำหรับ ลูกค้าของผมนะครับโบรถเก๋งมือสองนะครับ ตอนนี้สดๆร้อนๆนะครับมาดูกันว่าใครจะได้ไปนะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ตอนนี้ผมติดเครื่องอยู่นะครับตอนนี้ผมติดเครื่องยนต์อยู่เนื่องจากว่า แบตเตอรี่เก่าเนี่ยมันเสื่อมนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำการเปลี่ยนให้นะครับตอนนี้ผมก็ พ่วงให้มันติดก่อนนะครับตอนนี้เครื่องยนต์ติดติดอยู่นะครับเครื่องเงียบมากเลยนะครับ เสียงเครื่องเนี่ยไม่ได้ยินนะครับเสียงเครื่องไม่ได้ยินได้ยินแค่เสียงพัดลมนิดเดียวเองครับ นะครับตอนนี้ได้สีเดิมบางนะครับสีบางทั้งคันรถไม่มีชนนะครับ รถไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับได้ดิสเบรกสี่ล้อนะครับยางดีสี่ล้อนะครับยางปี สองพันสิบเก้า หรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวนะ ยาง เอ่อเนี่ยครับปีสิบเก้าดอกเต็มๆสี่ล้อเลยนะครับสามารถวิ่งทางไกลได้นะครับ ผมทดสอบให้แล้วนะครับผมโคราชกรุงเทพนะครับคันนี้ โอเคครับสีเนี่ยเดิมบางนะครับสวยงามเลยนะครับ เดิมบางทั้งคันแน่นอนนะครับ ไม่มีชนหนักมาแน่นอนครับ อ่าคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใช้น้ำมันล้วนนะครับรองรับน้ำมันสามประเภทนะครับ อี ยี่สิบ เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะครับได้สบายๆนะครับ นะครับ สวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเรื่องแบตเตอรี่ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะเอ่อหลังจากที่รีวิวคลิปเสร็จผมจะไปทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่ให้นะครับ โอเค ตอนนี้เครื่องยนต์ติดอยู่เสียงเงียบมากๆเลยนะครับ แอร์ข้างในเนี่ยเย็นฉ่ำนะครับช่วงล่างดีมากๆนะครับช่วงล่างดีเครื่องดีนะครับ ช่วงล่างนิ่มๆมากๆเลยครับ ฟิล์มเนื้อของฟิล์มเนี่ยสู้กับแดดได้สบายๆนะครับกระจกหลังก็มีไล่ฝ้าให้นะครับผม โอเค ต่อไปเรามาดูภายในห้องโดยสารกันครับ นะครับกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบเลยนะครับใช้งานได้ครบเลยสี่บานนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในรถนิดนึงนะฮะ โอเคครับเพื่อทำการรีวิวนะครับโอเคผมเปิดแอร์นะครับ แอร์นี่หนาวเลยนะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะฮะเรื่องเรื่องระบบแอร์นะครับ เกียร์ออโต้ตัวท็อปนะครับมีแอร์แบ็กหนึ่งลูกฝั่งคนขับนะฮะ อ่าผมจะทำการ รีวิวสาธิตการใช้กระจกไฟฟ้านะครับ อ่าตอนนี้ฝั่งคนขับนะฮะนี่ใช้ได้ปกตินะฮะ ใช้ได้ปกติฮะ ฝั่งซ้ายข้างหน้าปกติครับฝั่งหลัง ซ้ายปกติครับเดี๋ยวมาดูฝั่งขวาหลังนะฮะ ฝั่งขวาหลัง โอเคครับใช้งานได้ปกตินะฮะ ข้างในก็สภาพโอเคนะฮะ สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่สกปรกนะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะรถคันนี้ เอ่อส่วนเรื่องเครื่องเสียงของคันนี้เครื่องเสียงมีมาให้แต่ว่าเอ่อไม่ติดนะฮะอันนี้ลูกค้าต้องไปไปดำเนินการเองนะฮะให้ช่างเครื่องเสียงไล่ระบบสายให้ก็ก็ใช้งานได้แล้วนะฮะ นี่คือแจ้งให้ทราบ ตรงๆนะฮะ อ่า ต่อไปอ่ะเรามาดูข้างหลังกันบ้างครับ ผมขออนุญาตเปิดข้างหลังก่อนนะฮะ เออ นี่ฮะเบาะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนัง เบาะหนังสวยงามนะครับก็จะมีเอ่อตามอายุการใช้งานนะครับประมาณนี้นะฮะ โอเคไม่ขาดนะครับเบาะข้างในไม่ขาดนะครับเป็นเอ่อมีลายไม้คาดให้สวยงามนะครับ ตัวท็อปเลยตัวนี้นะฮะ ตัวท็อปเลยไม่คือรถไม่เคยติดแก๊สนะฮะ เออเดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันครับ ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังฝั่งฝั่งขวานะฮะเนี่ยฮะ สวยงามเลยนะฮะ มีลายไม้คาดให้นะครับเป็นหนังทั้งคันนะครับสภาพดีนะฮะสวยงามนะครับ ระบบแอร์ลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับเย็นฉ่ำแน่นอนนะครับ เย็นฉ่ำเย็นหนาวนะฮะโอเคนี่นะฮะอันนี้ก็คือภายในห้องโดยสารนะครับข้างบนก็สะอาดสะอ้านนะฮะ นี่ครับเพดงเพดานไม่สกปรกนะครับ รถเดิมแน่นอนนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักมาแน่นอนครับ ช่วงล่างดีมากๆเลยครับนิ่มมากๆเลยครับคันนี้ช่วงล่างดีมากๆเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันครับ นี่ครับ ดูถึงความเดิมนะฮะลูกค้า นะครับถ่ายให้ลูกค้าดูชัดเจนนะฮะ นะฮะ ยางอะไหล่มีให้ครบนะครับยางอะไหล่มีให้ครบผมเปิดยางอะไหล่ให้ดูนะฮะ สักครู่นะฮะ ยางอะไหล่มีแม่แรงมีนะครับนี่ครับ มีแม่แรงด้วยนะครับแล้วก็ยางอะไหล่ด้วยนะครับยางอะไหล่ยังเป็นล้อแม็กอยู่เลยนะครับ เป็นล้อแม็กด้วยนะครับสภาพดีเลยนะครับ เป็นล้อแม็กด้วยโอเคครับอ่าไม่มีผุนะครับไม่ผุแน่นอนครับด้านหลังไม่มีผุครับ ก็จะมีร่องรอยตามอายุนะครับ รถไม่มีรอยเจาะนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายกันครับผมฝั่งซ้ายกันสวยงามเลยนะครับ ครับสวยงามเลยได้ดิสเบรกสี่ล้อด้วยยางนี่สภาพดีเลยนะฮะ สภาพดีดอกเต็มๆเลยนะฮะ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ซื้อไปก็ใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องไปซ่อมนะครับ ตรงไหนไม่ดีผมก็ดูแลให้ลูกค้าทุกคันนะครับ ความสุขของท่านก็คือความสุขของผมนะครับ โอเคครับนี่ครับผม ผมนะครับโบ้รถเก๋งมือสองนะครับก็ต้องขอพูดอยู่บ่อยๆนะครับว่าต้องขอกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับลูกค้าที่ได้มาอุดหนุนสินค้าของผมรถของผมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับขอให้ลูกค้าที่มาซื้อรถ จากโบ้รถเก๋งมือสองไปขอให้ครอบครัวของท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับลูกค้าใหม่ เอฟ ซี ใหม่ด้วยนะครับที่กำลังมองหารถบ้านมือสองนะครับราคาหลักหมื่นแค่นั้นเองนะครับหลักหมื่นแค่นั้นเอง ผมจะเน้นขายแค่หลักหมื่นนะครับกำไรน้อยนิดนะครับ <laughs> ไม่เน้นกำไรครับผมเอาพออยู่ได้ครับ ต้องเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ เอาพออยู่ได้ครับไม่เอาแพงครับ โอเคเอาให้มันพอเหลือได้ซื้อข้าวกินก็โอเคแล้วครับทุกวันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย เนี่ยครับอันนี้รอยมาร์กจากจากศูนย์นะครับรถเดิมนะครับ ครับ แอร์เนี่ยเย็นฉ่ำเลยนะฮะ ครับข้างในฝั่งซ้ายนะครับโอเค ปิดประตูปุ๊บโอเคครับผมเนื้อของฟิล์มเนี่ยสู้กับแดดได้สบายๆนะครับ ครับเสียงเครื่องนี่เงียบสนิทเลยนะครับ เงียบสนิทเลย <laughs> เอาแบบไม่ได้ยินเสียงเลยทีเดียวนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูนะฮะ เปิดฝากระโปรงให้ดูครับ เออ เปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ อืบ ชึบสักครู่ครับ นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับตัวนี้ครับ ฝากระโปรงด้านหน้านะครับเป็นฝาเดิมนะครับนี่ครับสติ๊กเกอร์จากโรงงานนะครับ เดิมทุกส่วนนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับนี่ครับ สัญลักษณ์จากโรงงานแผ่นเพจแผ่นอะไรอยู่ครบนะครับอยู่ครบคันนะครับผม โอเค นะครับคานหน้าเดิมนะครับผมคานหน้าเดิมนะครับ ไล่มาเลยครับผม สีเนี่ยไม่แตกไม่ผุนะครับไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวนะครับ ร่องรอยก็จะมีบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ อ๋อตอนนี้เครื่องยนต์เครื่องยนต์ดับไปแล้วนะครับเพราะว่าเอ่อ แบตเตอรี่มันหมดครับเนี่ยนะลองใหม่อีกทีนึง อ่าหมดเกลี้ยงแล้วอ่าไม่เป็นไรครับ พอดีผมจะไปเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับไม่เป็นไร เครื่องนี้เงียบแน่นอนครับเครื่องเงียบเครื่องดีเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะหลังจากเอ่อรีวิวคลิปเสร็จผมก็จะไป เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้นะครับผมแบตเตอรี่นี่เสื่อมเลย ครับ โอเคนี่ครับ ด้านหน้าสวยงามครับ เจ็ดห้าศูนย์สองกรุงเทพมหานครนะครับเอกสารครบโอนนะครับลูกค้าเอกสารครบโอนนะครับ เอ่ พรบภาษีถึง สิบห้า มกราคม สองห้าหกหก นะครับถึงปีหน้ากันเลยทีเดียวนะครับ ใช้งานยาวๆกันเลยนะครับ เอกสารครบโอนนะครับผมผมรับประกันการโอนทุกคันด้วยนะครับรับประกันการโอน ทุกคันด้วยนะครับถ้ารถคันไหนโอนไม่ได้นำมาคืนผมนะครับโบ้รถเก๋งมือสองยินดีรับคืนครับ แล้วก็จะรับประกันเครื่องยนต์ กับเกียร์นะครับให้กับลูกค้าหนึ่งเดือนนะฮะหากมีปัญหาเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์ก็ โทรมาคุยกันนะครับผมผมดูแลรับประกันด้วยครับหนึ่งเดือนเต็มนะครับผมรถทุกคันนะครับ ของโบ้รถเก๋งมือสอง รับประกันทุกคันครับแล้วก็สามารถวิ่งไกลได้จริงนะครับวิ่งข้ามจังหวัดได้อย่างแน่นอนครับไม่มีการน็อกกลางทางหรือว่าพังกลางทางนะครับ ผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับเมืองโคราชนะครับผม เมืองโคราชเมืองแม่ยะโมนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับไม่สะดวกเดินทางมารับผมก็ยินดีบริการขับส่งให้ลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านนะครับ อยู่จังหวัดไหนนะครับก็ลองโทรมาสอบถามโทรมาพูดคุยกันได้นะครับผม ผมพร้อมที่จะไปส่งมอบความสุขให้กับลูกค้านะครับผม รถเก๋งคันนี้ราคาหลักหมื่นแค่นั้นเองนะครับส่วนเรื่องราคานะครับผมจะแจ้งไว้ในชื่อเรื่องนะครับเดี๋ยวลูกค้าเปิดเข้าไปก็จะเจอชื่อเรื่องพร้อมกับเบอร์โทรผมนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่ที่ผมลงไว้อย่างชัดเจนนะครับผม โอเคครับเบอร์โทรผมก็ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้านะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า เบอร์ add ไลน์ก็ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์นะครับ หรือว่าลูกค้าจะโทรมาเข้ามาทั้งสองเบอร์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะครับแต่ว่าเบอร์ add ไลน์ต้องเป็นศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์เท่านั้นนะครับผมผมจะได้ส่งรูปภาพนิ่งให้กับลูกค้าได้ดูนะครับผม โอเคครับวันนี้ ผมโบนะครับโบรถเก๋งมือสองพร้อมกับนิสสันซูเปอร์ซันนี่นีโอปี สองพันสาม ตัวท็อประบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้านะครับผมต้องขอ อนุญาตกราบลาลูกค้าที่น่ารักไปก่อนนะครับสนใจไงก็โทรเข้ามานะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า วันนี้โบ้รถเก๋งมือสองต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ